คันนี้เป็นโครงของ Demon หนึ่งร้อยยี่สิบห้า เครื่อง Demon หนึ่งร้อยยี่สิบห้า นะครับ GPX ก็ไปทำชุดสี ใส่ให้มันใส่ชุดสีได้ครับ จากร้านช่างแก๊ป minicross ที่อยู่อยุธยาครับ ช่างจะคิวเยอะหน่อยนะครับ ส่วนพวกล้อโช้คแฮนด์พวกนี้ส่วนใหญ่สั่งแยกมาครับ เอามาใส่เองโช้คนี่ก็สั่งจากแอปส้ม พวกชุดล้อก็สั่งมาจากแอปส้มทั้งนั้นเลยครับ ดุมก็ใช้เป็นของ เอ็ม เอ็น เอ็กซ์ แฮนด์ก็เป็นพวกงานก๊อปทั่วไป พวกไฟหน้าพวกนี้ก็ซื้อมาใส่เองได้ครับส่วนใหญ่ ก็ไม่มีอะไรครับ ส่วนใหญ่ก็ประมาณนี้ Demon แปลง เอ็ม เอ็น เอ็กซ์ เอ้ย แปลง ซี อาร์ เอฟ